กลับไปไหว้คุณตาก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กวินได้กลับไปที่เดนมาร์กได้ไปเดนมาร์กดีกว่าค่ะ ก็คือเสียดายอย่างเดียวที่เขาไม่ได้ทันเจอคุณพ่อริต้าตอนมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่งั้นเขาก็จะรักกวินแบบมากๆ แล้วเขาก็จะมีความสุขมากๆ ก็เลยพาไปเยี่ยมหลุมศพนะคะ แล้วก็พาไปเจอญาติๆริต้าทุกคนเลยค่ะ ที่เดนมาร์กทุกคนก็เอ็นดูกวินมากเลยค่ะ บอกคุณพ่อก็น้ำตาไหลเลย เพราะว่าเสียดายจริงๆที่ท่านไม่ได้มีโอกาสได้เห็นนะคะ ยังไม่ได้เห็นริต้าแต่งงานด้วยซ้ำไม่ได้เห็นริต้ามีลูกอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นริต้ามีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าริต้าเชื่อว่าท่านก็รับรู้ได้เห็นจากบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ก็ได้เจอทั้งครอบครัวของริต้านะคะ เขาแบบเขาเข้าไปเล่นเข้าไปกอดเข้าไปจับเขา
เหมือนเจอกันมานาน
เหมือนรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยคือไม่กลัวเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็สนุกสนานมากสนุกมากๆเลยค่ะ ก็เป็นดีใจที่เขาได้ไปอะค่ะ โอ้โหอ้อนอ้อนทุกคนดีกว่าค่ะ เขาจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยกลัวใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาเจอใครก็จะแบบไปเล่นไปจับไปมองหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจค่ะ เวลาเขาออกมาข้างนอกเขาจะชอบมากๆเลย เขาจะได้เห็นคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตื่นเต้นก็จะไปเดินหาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วจะมองหน้าด้วย เอ๊ะทำไมคนนี้ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ก็บอกเขาค่ะ
สังเกต เออ
ก็อธิบายเขาว่าเอออันนี้เป็นคุณพ่อของคุณแม่นะ เป็นคุณตาของกวินนะ วันนี้มาสวัสดีนะ ท่านดูแลกวินจากข้างบนนะอะไรอย่างเงี้ยก็พูดให้เขาฟังค่ะใช่เราก็อยากให้เขารู้ว่า
อืม
part หนึ่งของเขาของริต้าเนี่ยก็เป็นคุณพ่อริต้าก็เป็นเดนมาร์กค่ะ ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ก็ ทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะ ไปวัดทำบุญแล้วก็หล่อพระแล้วก็ ตักบาตรทำบุญอย่างเดียวเลยค่ะริต้าไม่ได้มีงานวันเกิดอะไรเลย จริงๆริต้าชอบทำบุญ
ทุกแขนงเลยนะ
ชอบมากเลยอะค่ะ ชอบทำบุญอย่าง สถาบันเด็กเนี่ยวันนี้ที่เรียนเชิญพี่ๆมาเนี่ยริต้ายิ่งรู้สึกตั้งแต่เป็นแม่ริต้ายิ่งรู้สึกแบบสุดๆเลยอะค่ะ ยิ่งอยากช่วยมากๆ อยาก เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆใดๆก็ได้ขอช่วยขับเคลื่อนให้กับ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะปลูกฝังเขาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
การทำนู่นนี่นั่น
คือตอนเกิดเนี่ยตอนริต้าท้องเลยดีกว่าริต้าตั้ง IG อันหนึ่งขึ้นมาชื่อกวิน Foundation ใช่ไหมคะ ก็คือเราอยากปลูกฝังว่า ถึงเขาจะเกิดมา มีทุกอย่างพร้อม แต่ก็ยังมีอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสอย่างเรา หรือไม่ได้โชคดีอย่างเราริต้าก็เลยให้แบบไม่ว่าเขาจะมีเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ริต้าจะเอามา ขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะ ก็คือ ขายให้กับใครที่อยากได้ชุดของกวินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินทั้งหมดเนี่ยริต้าก็เอาไปบริจาคทั้งหมดเลย 100% เลยให้กับโรงเรียนต่างๆ หรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆ อันนั้นก็จะเน้นเรื่องการศึกษาการเรียนค่ะ ตอนเขาเริ่มโตก็จะเริ่มเอาไปด้วย ก็มีครั้งหนึ่งที่เอาไปด้วยแล้วเพราะเขาเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ริต้าจะทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ อยากให้เขารู้จักแบ่งปัน อยากให้เขา มีน้ำใจอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างที่เราได้มาเราโชคดีนะเราต้องเห็นคุณค่าของของริต้าว่าเขารับรู้มากๆเลยริต้าว่าเขาอาจจะซึมซับนะคะแล้วเขาก็ไม่เคยหวงของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าริต้า
เขารับรู้ อืม
โตมาริต้าก็ทำงานตั้งแต่เด็กนะคะแล้วริต้ารู้สึกว่าริต้าก็เห็นคุณค่าของเงินใช่ไหมคะริต้าก็อยากให้กวินเนี่ยเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจัดตั้งอันนั้นมาริต้าว่ามันเป็นส่วนเล็กๆในความคิดที่ริต้าอยากจะทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ตัวเราเองเราก็อยากที่จะ มอบต่อด้วยถึงจะไม่ได้เยอะอะไรมากถึงจะน้อยๆก็ตามมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรแต่ว่าเราก็อยากทำอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามีน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณกรณ์เป็นคนที่น่ารักที่สุดค่ะ
เออ อืม
ใจริต้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเลยค่ะริต้ารู้สึกว่าริต้ามีความสุขแล้วแล้วริต้าก็รู้สึกตัวเองโชคดีมากๆค่ะที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็วันนี้มีพี่ๆที่น่ารักเอ็นดูเมตตาริต้าก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับโครงการนี้ด้วยอะค่ะก็อยากให้พี่ๆทุกคนมาร่วมเป็น Angel กับริต้าค่ะ คือไม่ได้อยากได้อะไรแล้วจริงๆนะคะก็คือแบบว่าเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเขาก็ซื้อให้ ไม่ได้เป็นของอะไรที่อยากได้ผมไม่ได้เขาถามว่าอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถามคุณกรณ์เองดีกว่า
พี่ต้าใบ้หน่อยสิเป็นแบบเครื่องประดับหรือยังไง
ไม่เอาไปถามคุณกรณ์เองได้ไหมอ่ะปลื้มใจตรงที่เขาเนี่ยแหละค่ะความน่ารักแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ คอยเอาอกเอาใจเราตรงเนี้ยค่ะเนี่ยก็ยังอยากทำอยู่นะ
แต่เห็นว่าจะมีลูกคนที่สองแล้ว
เออ
ใช่
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะปฏิเสธ
<laughs> ก็ต้องพักยาวเลยครับพี่
ก็เดี๋ยวลองดูช่วงจังหวะแต่ก็ยังอยากเล่นละครยังอยากทำงานอยู่ถ้าเกิดมีผู้จัดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้
<laughs> แล้วมันคิดถึงงานวงการไหมพี่
<laughs> แต่มันก็แบบไม่ได้จะมีได้ปุบปับรับโชคอะไรอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวริต้ารอ
อืม
ลุ้นดูเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วริต้าก็เป็นคนที่รักงานแสดงนะรักงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยากที่จะทำงานตรงนี้อยู่นะทุกครั้งที่ได้ทำงานนี้เรามีความสุขมากเลยค่ะก็
อืม
ละครที่แบบหลายคน
ช่วยติดต่อริต้ามาหน่อยสิ
ช่วยติดตามลิซ่ามาหน่อยเนาะ
<laughs> ถ้าละครไม่ได้หนังพอได้ไหมเพราะหนังอาจจะใช้เวลาแบบ
ได้หมดเลย
เออแกปมันอาจจะสั้น
ว่าสั้นๆ
ดีนะคะ
หรือ
กว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าพี่ริต้าต้องมีเวลา
แต่เขาไม่ติดต่อมาสิ
พอเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวลองจัดสรรเวลาดู ค่ะ